เอ เอ เอส โชกี้โชกี้ครีมรสช็อกโกแลตผลิตภัณฑ์เบบี้ไมล์เฮลตี้พลัส
ในนี้มีกี่ตัวครับผม
ต้องมีสามตัวอยู่แล้วครับ
สามตัว
ลุ้นกันให้ตาปิดไปเลยครับ แม่ สามตัวสิครับ โอ้คุณเนนช่วยสองตัวครับ
อุ้ย แสดงว่ามีสองคนนะครับ ที่จะได้เข้ารอบขอเชิญครูซ่าครูฟ้าใสและครูร็อตเลยครับ
เสื้อสองตัวนี้จะเป็นของใครครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าคนที่จะได้เข้ารอบต่อไป
ครูซ่า
คนแรก
จะเป็นคนไปแตะไหล่น้องที่ได้เข้ารอบครับ
เป็นใคร เชิญครูซ่าเลยครับ
ใครครับ เชฟ อินดี้โมโน แล้วก็น้องอินดี้ว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป คุณพ่อกดไลค์สองนิ้วเลยฮะ
เหลืออีกสองคนถ้าพร้อมแล้ว ครูซ่า เชิญเลยครับ
เรามาดูกันครับว่าสองหนุ่มตีตาตีจากแดนมังกรครับ จะเป็นใครที่ครูซ่าเลือกครับน้องเซฟหรือโมโนครับ น้องเซฟว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป ส่วนน้องโมโนไม่ต้องเสียใจนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องก้าวต่อไปครับ สู้ๆต่อไปนะโมโน
งั้นไปพบกับโชว์ต่อไปเลยครับซึ่งเป็นโชว์ของสาวๆที่เป็นโชว์การเต้นไม่เน้นเซ็กซี่นะครับแต่การันตีความเก่งและก็ความน่ารักอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือกับน้องนาดาน้องเจสซี่น้องเอิญน้องฟ้าสวยน้องพีชและน้องแจสมิน
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าสวยค่ะ เจสสิก้าค่ะ นาดาค่ะ ชื่อเอิญชื่อแจสมินค่ะ ชื่อน้องพีทค่ะ มาเต้นกับร้องเพลงค่ะ Crazy in Love
เอาเลยครับสาวน้อยบิ้วอารมณ์เข้าโชว์เลย
สนุกแบบ crazy ค่ะ ขอกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
น้องๆเขาพร้อมมากจนต้องไปโชว์กันแล้วครับ
จบแล้วเหรอคะ
ไปชมกันเลย
Yes.
ได้เวลาเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษฟันน้ำนมแล้วครับ
Most credibly, girl, he, boy, young. You ready? Oh, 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 no, no. Oh, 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 no, no. Oh, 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 no, no. Oh, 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 yeah. It's really making part two. So crazy right now. I look so, so deep in your eyes. I touch you more, more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name two or three times in a row. Such a funny thing for me to try to explain how I'm feeling, I'm proud and wanna blame. Yeah, cause I know you don't understand just how you love it, do we know what can. Got me looking so crazy right now, your love got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now, your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you'll page me right now, your kiss got me Hope you save me right now. Looking so close to your love, got me looking, got me looking so close to your love. Looking so close to your love, got me looking, got me looking so close to your love. Young ho, young ho, the four is a go. Young B and the R O C, oh oh, O C, we call me the one and only. Save one live and the pocket, the fat, the the rock and the right when it cool. I say for the man can get next to the one on to the not single, a finger when they finger. Start like Ringo, roll like Green Bear. Crazy, bring your whole set. J C the rain, crazy the rain, the coffee, yeah, I'm saying. Yes sir, I'm come from different from my textures. Best for options love. With the language is a more good and healthy, got the name Hoa. Even the friend so oh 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 oh.
ว้าวเขย่าห้องส่งกันเลยครับผม
Got me looking so crazy, my baby. I'm not myself lately. I'm foolish. I don't do this. I've been playing myself, baby. I don't care. Your love will mess of me, the baby you make it fool of me. You got me sprung and I don't care who sees. Baby, you got me, you got me so crazy, baby. Got me looking so crazy right now. Your love got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now.
แม่ท่อนฮุกนี่ร้องกันได้ทุกคนฮะ
Right now, your kiss got me hoping you save me right now. Looking so close to your love, got me looking, got me looking so close to your love.
ตอนผมตัวเท่าน้องเขาพูดภาษาอังกฤษได้แค่สองคำเองครับ This is the book thank you teacher ได้แค่นี้แหละครับ
โอ้ my god เหนื่อยแทนเลยมา มาด้านหน้าเวทีเลยครับทั้งหกคนมา พี่มิกไม่เคยนั่งแล้วก็เต้นมันขนาดนี้ อยู่ในท่านั่งมาก่อน
ชุดพี่มิกเข้ากับแก๊งน้องเลยอะ
อะไรฮะ
ชุดพี่มิกอะ
ซื้อผ้ามาร้านเดียวกันฮะ
พี่เลี้ยงเป็นไงครับ
มันไหมพี่โตมันไหม
โอ้โห
จากการตาพี่โตเลยเนาะ
คนละคนละ feel เลยนะ จากการเล่นเปียโน และอันนี้มาเรื่องของการเต้น
เขาน่ารักเหมือนกันครับ ดีครับชอบก็ดูดูกล้ากล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะเต้นครับ ออกกล้านั่งดูตามไม่กระพริบเลยนั่ง
เออนี่นั่งแถวหน้าเลยนะ
ออกกล้าชอบคนไหน
ออก้าชอบไหมครับ สวยไหมว่าจะจีบ
จะจีบ
ใครลูก
โอ้โหจะจีบต้องวางแผนเลยเหรอ
จะจีบคนไหนออก้าจะจีบคนไหน
เขินจนกัดสายไม้แล้วครับ
ตั้งแต่ออดิชั่นมา สามร้อยกว่าคนอ่ะ ก็มี หก คนที่เป็นดาวเต้นเลย
ใช่
พูดง่ายๆว่าเป็น Dancing Queen ของ kidza เลยฉะนั้นเนี่ยเป็นการรวมตัวที่แบบลงตัวมากนี่ก็เก่งมาก
ทีมงานครับ เอาเสื้อคลุม kidza เข้ามาเลย
สุดยอดโชว์ที่เหมือนจากหลุดมาจาก เอ็ม วี ของต่างประเทศครับ จะมีเสื้อกี่ตัวในรถคันนี้ครับ
มีกี่ตัว ขอให้มีทั้งหกตัวนะอ่ามา
หกตัวต้องมีหกตัวครับ เด็กถึงจะผ่านเข้ารอบทั้งหมดหกคน แล้วมาดูกันว่าเสื้อตัวนั้นจะเป็นของใครทั้งหกคนเลยหรือเปล่า แล้วก็